วันนี้นะครับเราเปลี่ยนบรรยากาศจากการคุยเรื่องพลาสติกโมเดลมาคุยกันเรื่องการทำช่อง YouTube กันบ้างว่า ถ้าอยู่ดีๆเนี่ยมีคนมากด dislike เรา เราจะทำยังไงดี จริงๆ เป็นเรื่องธรรมดาสำหรับคนที่ทำวิดีโอคอนเทนต์อย่างเช่นการทำช่อง YouTube ที่จะมีคนมาโพสต์คอมเมนต์แย่ๆนะครับที่เราเรียกกันว่า mean comment หรือมีคนมากด dislike หรือไม่ถูกใจนะฮะ ตอนแรกกับผมคิดว่าผมน่าจะเป็นคนที่สนใจเรื่องนี้ขึ้นมาอยู่คนเดียว แล้วไปมาผมลองไปหาในอินเทอร์เน็ตดูเนี่ยดราม่ากันเรื่อง dislike อะไรกันเนี่ยเต็มไปหมดเลย ผมเลยคิดว่าประเด็นนี้น่าสนใจครับ ข้อแรกเลยถ้ามีคนถามว่า dislike มีผลต่อยูทูบเบอร์ไหมคำตอบคือมีนะครับ เป็นที่รู้กันนะครับว่าวิดีโอที่ถูก dislike มากๆ วิดีโอนั้นจะมีผลกระทบกับการที่ YouTube นำวิดีโอเราไปแสดงผลให้คนอื่น มันมีโอกาสเหมือนกันที่มันจะไม่ถูกแนะนำข้อที่ สอง ว่ากันว่าวิดีโอที่ถูก dislike มากๆเนี่ยก็จะมีผลกับเรื่องของการที่โฆษณาจะเข้าแล้วก็ยอดเงินด้วย ทีนี้ถ้ามีคนอยู่ดีๆมา dislike วิดีโอเรา เราจะทำยังไงใช่ไหมครับ คำตอบง่ายๆที่สุดเลย คือไม่ต้องไปสนใจครับ <laughs> ด้วยเหตุผลสองข้อ ข้อแรกเราไม่มีทางรู้เลยว่าเขาไม่ชอบคอนเทนต์เรา เพราะว่าอะไร เอาจริงๆ เราไม่มีวันรู้เลยครับ เพราะว่า YouTube ไม่ได้อนุญาตให้เราทำแบบนั้น เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาเป็นใคร และเราไม่รู้ซ้ำว่าเขาไม่ชอบคอนเทนต์เราตรงไหน รู้ไหมว่าสิ่งที่คนน่ะเวลาเจอคนมา dislike ที่เราจะทำกันนะครับ ก็คือพยายามเค้นครับว่าคอนเทนต์เรามันห่วยตรงไหน <laughs> แล้วก็พยายามที่จะปรับ แต่แน่นอนว่าต่อคิดหัวแทบแตกนะครับ เราก็จะไม่มีวันรู้ครับ ว่าเขาไม่ชอบเพราะอะไร ดังนั้นคำแนะนำง่ายๆนะครับ อย่าสนใจกับเรื่องที่คุณไม่มีทางรู้เลย ถ้าไม่ดีและเขาอยากให้เรารู้จริง เขาจะพิมพ์คอมเมนต์บอกเราเองฮะ คุณทำแบบที่คุณทำไปนั่นแหละดีแล้ว ยกเว้นอย่างเดียวว่าคุณเป็นคอนเทนต์ clickbait ล่อเป้า สร้างความเกลียดชัง และมีคนมา dislike จำนวนมาก คุณควรรู้ตัวนะครับว่าเรื่องนั้นน่ะอาจจะไม่ควรทำ ไม่ใช่ว่าฉันทำคอนเทนต์กวนอารมณ์ เล่นหิ้งลบหลู่นู่นนี่นั่น ใครจะ dislike ก็ช่างมันอะไรอย่างงี้ อันนั้นไม่ใช่นะครับ อันนั้นคุณควรพิจารณานะครับว่าคอนเทนต์แบบนั้นนี่มันมันเหมาะสมหรือเปล่า ต้องระวังกฎชุมชนของ YouTube ด้วยนะครับ เพราะว่า YouTube ไม่สนับสนุนคอนเทนต์ลักษณะนั้น ข้อที่สอง การชอบหรือไม่ชอบเป็นแค่เรื่องธรรมดานะครับ อันนี้เรียบง่ายใช่ไหมฮะ แต่อันนี้เป็นความจริงล้วนๆเลยครับ เพราะว่าการที่คนจะมีทัศนคติต่อคอนเทนต์ เนื้อหา ข่าวสาร บทความที่เราได้อ่านได้ชมเนี่ย การไม่ชอบเป็นเรื่องธรรมดามาก และไม่ชอบไม่ได้หมายความว่าไม่ดี ไม่ชอบหมายความว่าไม่ชอบ <laughs> คืออย่างนี้สมัยเมื่อก่อนเนี่ยด้วยความเร็วของสื่อแพลตฟอร์มต่างๆ มันไม่ได้เรียลไทม์เหมือนตอนนี้นะครับ สมัยเมื่อก่อนเนี่ยคุณอ่านหนังสือพิมพ์ แล้วคุณเห็นบทความนี้แล้วคนเขียนคนนี้เขียนแล้วคุณไม่ชอบ คุณต้องส่งจดหมายไปบอกเขาที่กองบรรณาธิการนะครับว่าคุณไม่ชอบ เนื่องจากอะไร ซึ่งเป็นอะไรที่ที่เปลืองเวลามาก หรือยิ่งพวกรายการทีวียิ่งหนักเลย ต้องโทรเข้ารายการสดอะไม่งั้นต้องโทรเข้าสถานีอะไรอย่างเงี้ย เพื่อให้เขารู้ครับ ซึ่งยุคปัจจุบันไม่ใช่ครับ ยุคปัจจุบัน real time ครับ กดเข้ามาเห็นบทความไม่ชอบโพสต์ด่า กดเข้ามาดู YouTube ดูวิดีโอ ไม่ชอบ dislike บางทีครับ คนเรา dislike กันด้วยการเห็นกันแค่ห้าวิก็มีนะฮะ กดปั๊บเห็นเนี่ยปกปกกากไม่สวย กดวิดีโอมันแล้ว dislike มันแล้วออก <laughs> ทีนี้ประเด็นคืออย่างที่บอกคนทำคอนเทนต์เนี่ยเราไม่ได้ต้องการให้ทุกคนในโลกมาชอบเรา คนไม่ชอบก็มีสิทธิ์ไม่ชอบนะครับ ไม่มีปัญหาเลย ไม่งั้นคุณลองสำรวจตัวคุณเองก็ได้ว่า คุณเคยมีของที่ชอบแล้วปัจจุบันอ่ะไม่ชอบแล้วหรือเปล่า มีปรมาจารย์ท่านหนึ่งนะครับ ที่เชี่ยวชาญเรื่องการทำคอนเทนต์มาก อาจารย์ท่านเคยบอกไว้ว่า ถ้ามีคนไม่ชอบคอนเทนต์เรา แปลว่าเรามาถูกทางแล้ว ถ้ามีแต่คนชอบนะครับ แปลว่าเรายังอยู่ในกลุ่มที่มันไม่ใหญ่พอ เพราะว่าเราไม่มี feedback ด้านที่ด้านตรงข้ามกลับมาเลย มีแต่ feedback ที่ชอบอย่างเงี้ยเขาบอกนั้นแสดงว่างานยังไม่แพร่หลาย เพียงอยู่แค่กลุ่มเล็กๆกลุ่มนี้ และการที่มีคนไม่ชอบเนี่ยครับ บ่งบอกได้แล้วว่าเราเริ่มดังแล้วครับ <laughs> อาจารย์สอนมาแบบนี้นะครับ เพราะว่าถ้าคนเขาไม่อินกับอีคอนเทนต์ที่เราทำเนี่ย ผมพูดตรงนะ ที่หนักหนามากกว่าการที่กด dislike คือการที่จากไปโดยที่ไม่พูดอะไรเลย อันนั้นร้ายแรงกว่านะครับ dislike นี่เขายังมีอารมณ์ร่วมกับเรานะ อุ้ยคอนเทนต์กาก dislike ถ้าเฉยเมยเนี่ยเป็นสัญญาณไม่ดี ให้มองแบบนี้ไว้นะฮะ ดังนั้น dislike เยอะไม่ต้องกังวลนะครับ จริงๆ mean comment กับ dislike เนี่ยเหมือนที่ผมเรียนไปแล้วเป็นเรื่องที่ธรรมดาของโลกมากเลยนะครับ จริงๆ ดังนั้นไม่ต้องไปสนใจไม่ต้องไปอะไรมันมากนะก็ได้ สุดท้ายฝากไว้นะครับ คนทำสื่อต้องไม่ใช่คนใจบาง เพราะว่าถ้าใจบางเนี่ยรับการด่าไม่ได้เนี่ยครับเราก็ไม่ไม่คู่ควรจะได้รับคำชมเหมือนกัน อันนี้เรื่องจริงนะครับ อย่างที่บอกเราทำให้ทุกคนชอบเราไม่ได้ แต่เราต้องการที่จะส่งมอบสิ่งที่ดีที่สุดเท่าที่เราทำได้เนี่ยออกไปให้กับโลก ให้เขาได้มีความสุข ให้เขาได้มี ดูแล้วเกิดประโยชน์ ให้เขาได้เกิดแรงบันดาลใจใด ๆ ก็ตาม ดังนั้นแน่นอนว่ามันก็จะมีกลุ่มที่เขาไม่รับกลุ่มที่เขาไม่ชอบ ซึ่งเป็นเรื่องธรรมดาครับ อย่างที่เรียนไปแล้ว ดังนั้นไม่ต้องไปใส่ใจ โอเค ใครทำ YouTube แล้วโดน dislike โดนกันเยอะสุดเท่าไหร่ก็ลองคอมเมนต์ข้างล่างกันดูนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ทำ YouTube แต่ว่าทำเพจ โดน dislike หรือโดนกด unsub โดน mean comment อะไรกันก็ลองมาเล่ากันในนี้นะฮะ เรามาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ dark ๆกันนะฮะ <laughs> ก็ขอให้ครีเอเตอร์ทุกท่านมีความสุขในการสร้างงานนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันวิดีโอหน้านะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ